โอ้โห
กดปุ่มนี้ครับนี่เลยนะครับกด
โอ้โห
เนินครับเนินชันๆนี่ครับ ด้วยระบบ diff lock เกียร์สอง Rough Terrain นะครับตัวใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เป็นไงบ้างครับ
นะครับแขวนแบบ แขวนแบบโอ้โหดูละน่าจะต้องเรียกรถไถมาแล้วแต่เมื่อกี้ขึ้นได้อยู่นะครับ
โอ้สุดยอดมากเลยครับเนาะ
สุดยอดครับสุดยอด
ไปแล้ว พอแล้ว ว้าบโอ้โหแรงจริงๆเราจะลองข้ามน้ำนะครับ พื้นที่เป็นทรายนะครับเป็นดินทรายแล้วก็แม่น้ำนะครับ กับ Isuzu สองพันยี่สิบสี่ แบบ อ่า ซี เอส ธรรมดาก่อนนะครับ
โอ้ จมจมจมถอยถอยถอยด่วน
อันนี้คือ
ถอยไปไปถอยไปไป
อันนี้คือ ซี เอส นะครับธรรมดานะครับ
แบบไม่พุ่งครับ
แบบไม่พุ่งนะครับก็
มีโอกาส
ถ้าฝืนนะครับ อาจจะทำให้รถจมลงไปเรื่อยนะครับเพราะว่าทรายเนี่ยปั่นแรงไม่ได้นะครับ
ครับ
การปั่นทรายไม่ควรปั่นด้วยรอบที่สูงเกินไปนะครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยวดูล้อนี่ครับจม <laughs> โอ้โห
ระบบ ซี เอช นะครับถ้าเราจะเข้า Rough Terrain เราก็แค่กดปุ่มนี้ครับนี่เลยนะครับกด ปุ๊บจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ
โอ้โห ได้แล้วนะครับ
ข้ามมาได้ด้วยระบบ Rough Terrain นะครับ ต้องอาศัย พุ่งด้วยนะครับถ้าดินทรายนะครับพื้นที่ที่เรามาทดสอบนะครับเมื่อกี้นะครับตรงนี้จมไหมครับ ขึ้นช้าไม่ได้นะครับต้องขึ้นด้วยความเร็วสูงนะครับแต่ถ้าขึ้นช้ารถต้องเบานะครับรถต้องเบาเพราะว่าเป็นดินทรายนะครับยิ่งปั่นยิ่งจมยิ่งปั่นยิ่งจม นะครับวิธีการผ่านข้ามแม่น้ำหรือข้ามดินเนินทรายแบบนี้นะครับเราจะต้องใช้ ระบบ Rough Terrain ช่วยนะครับจะทำให้ไม่เสียกำลังรถมาก นะครับการทำงานของ Rough Terrain เนี่ยจะมีเสียงเบรกเป็นจังหวะจังหวะนะครับแล้วก็มีเสียงเครื่องยนต์การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ หมุนล้อบังคับล้อนะครับ จะสังเกตเห็นว่ารถมีการบิดไปบิดมานะครับมีการ บิดซ้ายบิดขวาเนื่องจากการทำงานของ Rough Terrain นั้นจะส่งกำลังให้กับล้อเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเพื่อให้ผ่านอุปสรรคได้ เหมือนเป็นการดิ้นขยับไปในตัวนะครับสำหรับรถที่ไม่มี Rough Terrain นั้นก็จะเหมือนการโยกพวงมาลัยซ้ายขวาให้มันมีการดิ้น นะครับนี่คือ วิธีการทำงานของ Rough Terrain ผู้ชมนะครับไม่เข้าใจก็คือคล้ายๆคล้ายๆ diff lock หน้านั่นเองนะครับซึ่งของบางค่ายจะมี diff lock ที่อยู่ข้างหน้านะครับแต่ Isuzu เนี่ยจะมี diff lock Isuzu จะมี diff lock ที่อยู่ข้างหลังนะครับแต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ซี แอล นะครับแต่ Rough Terrain เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ สอง เอส ซี เอส แล้วก็ ซี แอล ด้วยนะครับเมื่อกี้ ขึ้นมาครูดอยได้ขึ้นมานั้นใช้ ซี เอส Rough Terrain นั่นเองนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ไม่สามารถที่จะใช้ ซี เอส ธรรมดาขึ้นเนิน ตรงนี้ได้ถ้าขึ้นได้ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเนินทราย มีน้ำอุ้มน้ำตลอดอยู่ตลอดเวลา นะครับ รอบเครื่องสูงๆจะทำให้ diff lock หลุดการทำงานหยุดการทำงานได้ซึ่งเครื่องมองว่า เป็นการฟรีที่เปล่าประโยชน์นะครับแต่ Rough Terrain เนี่ย จะเป็นระบบที่ทำงานร่วมกับ ที ซี เอส นะครับ ที ซี เอส ก็ทำหน้าที่เบรก Rough Terrain ทำหน้าที่เร่งนะครับจะประสานความร่วมมือกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้จะสังเกตนะที่หน้าหน้าปัดนะครับจะมีระบบ การลื่นระบบ ที ซี เอส เนี่ยทำงานกระพริบขึ้นเป็นระยะระยะนะครับทำงานพร้อมกันเป็นเป็นระยะระยะประสานความร่วมมือทำให้การทำงานของ Rough Terrain เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ขนพริกครับเบาๆครับสิบห้าตะกร้า ไปส่งที่โกดังนะครับสวน น้องจิ๋วหลิวนะครับสุดหล่อของเรานะครับ
เมื่อวานเก็บไม่หมดนะครับวันนี้เก็บต่อครับ
ตอนนี้เก็บต่อครับ
วันนี้เก็บทั้งพริกเก็บทั้งมะเขือเทศนะครับแล้วก็ปลูกมะเขือเทศด้วยครับผม
ปลูกมะเขือเทศด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นสวนพริกเนาะตรงนี้โอ้โห สวนพริก
ลากยาวลงไปถึงข้างล่างเลยครับ
โอ้หลายไร่ครับ
ตรงนี้ก็สวนถั่วแขกถั่วแขกครับ
ตรงนี้เป็นอะไรครับ นี่เป็นถั่วแขก
ใช่ครับเป็นวันนี้ผมจะเป็นบางขายถั่วครับผม
โอ้ ตรงนี้เป็นบางด้วยนะ
ส่วนโซนนู้นนะครับมีมะเขือเทศอยู่ประมาณสี่ไร่ครับ
มีมะเขือเทศ นะมะเขือเทศสี่ไร่โอ้โห
ครับผม
พี่จิ๋วของเรานะครับ อมก๋อยครับอมก๋อยวันนี้เรามาในพื้นที่อมก๋อยนะครับเอา อีซูสองพันยี่สิบสี่มา ขนพริกครับ ก็ ทางก็เละๆนะครับ เราจะใช้ระบบ เรียกว่าระบบ Rough Terrain diff lock นะครับมีอะไรยัดหมดครับ
ครับ
รุ่นใหม่นี้จะมี Rough Terrain มาช่วยนะครับ ดูเนินครับเนินชันชัน ชันชันๆนะครับ นี่ครับ โอ้ดูจากมุมมองแล้วนะครับ ชันจริงครับนี่นะครับขึ้นมาแล้ว ง่ายๆสบายๆครับนี่ครับ โดยระบบ diff lock เกียร์สอง Rough Terrain นะครับนี่ครับ สบายๆง่ายๆนะครับ ไปเลยครับ ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เป็นไงบ้างครับ
อ่าก็ปกติการใช้ diff lock แล้วก็ขึ้นเนินอย่างนี้ด้วยความที่ว่าพื้นที่มันมีความชื้นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอาการที่ ล้อฟรีได้อยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของล้อหน้านะครับ ล้อหลังอาจจะทำงานคู่ได้ แต่ล้อหน้ามีล้อตายข้างใดข้างหนึ่งแน่นอน แต่ว่าในคลิปเมื่อกี้จะเห็นได้เลยว่าแทบจะไม่มีล้อข้างไหนตายเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเพราะ ระบบ rough terrain นะครับเนาะที่ช่วยทำกระจายกำลังทั้งสี่ล้อให้มีความสมดุลกันนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับผมขึ้นง่ายหน่อย
ครับบวกกับคนขับที่มีประสบการณ์ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ ครับผมก็อย่างในคลิปข้างต้นนะครับเมื่อกี้โอ้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ก็คือล้อหลังแขวนนะครับ แขวนแบบ แขวนแบบโอ้ดูละน่าจะต้องเรียกรถไถมาแล้วแต่เมื่อกี้ขึ้นได้อยู่นะครับ
โอ้สุดยอดมากนะครับเนาะ
สุดยอดครับสุดยอด
ครับครับ
ครับ